สั่งผัดซีอิ้วมากินกันหลังห้องน้ำนั้นเป็นเวรของครูสายพูดนะครับได้เบอร์เบอร์เบอร์คนขายอาหารตามสั่งมาทั้งสองคนสั่งครับอีกได้เบอร์มาแล้วก็โทรสั่งว่าทำผัดซีอิ๊วมาข้าวผัดกะเพราหนึ่งกล่องแล้วหมูทอดกระเทียมอีกหนึ่งกล่องสั่งกันมาเขาก็ขับรถมาส่งป่าหลังกองร้อยห้ามันจะมีป่าป่าข้างหลังก็วิ่งไปเอาหลังป่ามันจะมีทางลอดอยู่หลังห้องน้ำทางลอดสังกะสีที่ว่าแงะแงะกันไว้อะเออมันก็เอามาส่งในหลังห้องน้ำเสร็จเพื่อนก็หยิบมาพอหยิบมาเสร็จปุ๊บก็กินเสร็จทีเนี้ยพวกเราไอ้เพื่อนผมก็นั่งกินนั่งกิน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 พอกินเสร็จปุ๊บ อ่ะมันก็ชวนผมผมอะยืนดูดบุหรี่อยู่เสร็จมันก็ชวนผมโอ๊กกินเปล่า กินดิกินดิกินดิเอากินกินกินเสร็จผมก็กิน เสร็จมันก็มันก็ทำแต่มันกินอย่างเงี้ยแล้วมันก็อ้าปากค้างแล้วมันก็ดูมันก้มอยู่อย่างเงี้ย สักแป๊บมันก็เงย แล้วก็มีเสียงขึ้นมาว่าอร่อยไหม ผมว่าเฮ้ยเหี้ยแล้ว อร่อยไหมเสียงใครวะ แล้วก็หันไปเอ้าครูสายวักเข้ามาไอ้เหี้ยนี่ก็ค้างเลยครูก็บอกว่า กินไปดิกินไปกินไปอร่อยไหมอร่อยไหมแกถามอย่างเงี้ยอร่อยไหมกินไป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 เลยกินไปกินให้อิ่มกินให้อิ่ม เสร็จแกก็ดูบอกโอ้ไอ้พวกเหี้ยนี่มึง มึงสั่งกับข้าวมากินกูต้องมองพวกมึงใหม่แล้วคือปกติแกจะไม่ค่อยรู้แบบไม่ค่อยสนิทกับพวกเราว่าแกคิดว่าเราคงไม่สั่งอะไรมากินไม่ทำผิดอะไรแบบเนี้ยแต่แกคิดว่าเออคนดีอะไรเงี้ยแต่พอแกบอกแกมองพวกเราใหม่แล้วว่าไม่ใช่แล้วไอ้พวกนี้โชคดีตรงที่ว่าวันนั้นน่ะแกไม่ใช่ครูเวรถ้าแกเป็นครูเวรนะวันนั้นผมบอกเลยว่าเหนื่อย และแกก็และแกก็ถามว่าตามสั่งไปซื้อมาจากไหนพวกเราก็ไม่ได้บอกเออแต่แกรู้อยู่แล้วเพราะว่าร้านที่ไปสั่งนะเป็นร้านหลานของแก